สวัสดีครับอาจารย์ครับขณะนี้เราอยู่กันที่
สวัสดีครับ รามคำแหงสี่สิบครับก็เป็นจุดที่รถติดอีกอันหนึ่ง จุดที่มีการ ทำรถไฟฟ้าแล้วก็มีการเอาพื้นที่ไปเยอะแต่ว่าจริงแล้วมันก็เลยไปหน่อยก็เป็นลำสาลีที่เราเคยไปมาเดี๋ยวให้ท่านรองอธิบายหน่อย
ใช่
ครับผม
ครับท่านรองผู้ผู้ผู้กำกับใช่ไหม
ครับผม ครับครับผมรองกับผมรองกับจราจรสนหัวหมากนะครับในส่วนของช่วงเช้าเนี่ยครับรถที่มามาจากทางด้านทางด้านมีนบุรีมาจากเรื่อง
ครับ ครับ สุขาภิบาลสามนะ
ครับทางทางด้านนั้นนะครับแล้วก็ทางด้านสามแยกบางกะปิปริมาณรถจะค่อนข้างเยอะนะครับนี้เราก็เราก็จะเปิดช่องทางพิเศษหนึ่งช่องทางนะครับสวนขาขาเข้าไปนะครับแล้วมีขาออกอีกหนึ่งช่องทางแต่ว่าก็ทำให้ระบายรถได้นะครับก็สามารถรับรถได้แล้วก็ตอนนี้เราเปิดสะพานข้ามข้ามแยกสะพานยกระดับขึ้นไปแล้วก็จะดีขึ้นครับ
อ๋อ
นี่ปัญหาหลักคือพื้นที่มันแคบลง
ใช่ครับ
พื้นที่แคบแล้วก็จัดจราจร
ครับผม ครับผม
อันนั้นท่านไอ้ผอ.โยธา ก็ต้องดูเรื่องคือพื้นที่ผิวบ้างเนี่ย
ครับ
อันนี้คือได้วันที่สองเหมือนกัน
ก็สองตุลาเหมือนกัน
สองตุลาได้เปิดไปหมดเลย
คือตรงนี้ตรงนี้รับแจ้งจากทางด้านกองการช่างว่าสิงหาน่าจะเสร็จครับปลายปลายสิงหาครับ
ทยอยตุลาเสร็จ
อ๋อทยอยคืนใช่ไหม
ครับผม
อันนี้คือการทำอุโมงค์อันนี้เป็นเป็นนั่นนะเป็นอุโมงค์แค่นี้เอ้ยเป็นเป็นสถานี
สถานีสถานีครับแล้วก็
เขาต้องทำดีวอลมีท่อปลาอยู่ข้างใน มีดักแบงก์การไฟฟ้า ที่อนาคตอาจจะสายไฟฟ้าลงดินตรงนี้นะมันก็ต้องเป็น open cut เดี๋ยวนี้
นี่โอเป็นคันครับเพราะว่าเรามี
open cut
station อยู่นะครับ
อ๋อก็ต้องมีทำ diaphragm wall ลงไปเพื่อรับดินลงไปลึกยี่สิบเมตรเลยนะ
ครับ น่าจะประมาณนั้นครับ
ลงไปลึกเลย ว่าสถานีระดับรถไฟฟ้ามันอยู่ลงไปลบยี่สิบเมตรก็ตึกประมาณหกชั้นน่ะ
โอ
ลงไป้ใต้ดินนะ นี่เราต้องทำเป็นสถานีก็เลยเพราะ ทางมันแคบอ่ะ ก็เลยต้องเหลือเบี่ยงคือไปสองกับสองแต่นี่คือไปสามเข้าเมือง
ครับ
ออกเมืองนอกเมืองหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าตรงนี้เป็นจุดที่มันฝืด
ครับ
ก็จะทำให้รถติดขัด
ครับผมช่วงเช้าปริมาณรถขาเข้าจะเยอะกว่าขาออกครับเราก็เลยต้อง
ครับครับ
reverse ก่อน ครับ
เดี๋ยวมาดูงั้นหน่อยแล้วกันไป
แล้วอย่างเลน reverse นี่ปัญหาอุบัติเหตุนี่เยอะกว่าปกติไหมครับหรือว่า
สวัสดีจ้ะ
ก็
อยู่ที่ไหน
ก็
เป็น
เนี่ย
มีบ้างแต่ไม่ไม่เยอะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถที่มา
อ๋อ
เอ้ามาจากไหนเนี่ย
มา ชนแนว barrier
โอ้ขอบคุณมากเลยนะ
ประมาณ
อ๋อ
ทำเองเหรอเนี่ย
นี้แล้วก็มอเตอร์ไซค์แทรกเข้ามา
มอไซค์สวนเลน
ใช่ครับ
ใจเนี่ยเอาเก็บไว้ทานไหม
มอไซค์สวนเลนกับรถชน barrier ใช่ไหม
ครับครับ
อะไรนะมาจากลำปางเห
อ๋อ
คืออย่างเงี้ยมอเตอร์ไซค์เข้ามามันก็จะเป็นแคบขึ้น
รอ อะไรใครขายหน่อย
นะครับ
อ๋อ
ก็ก็อาจจะให้เกิดเหตุได้ได้บ้าง
แล้วไปไหนต่อเนี่ย ที่ไหนนะ
ครับ
และนี่คือขอบคุณความรู้แล้วก็ข้อมูลจากท่านรองของเรานะครับ
ลำปางเหรอ อ๋อใครบอก
พี่สาวหนูค่ะ
เอ้ยขอบคุณนะครับไม่เอาเก็บไว้ทานเหรอ
มีมีค่ะ
โอ้ขอบคุณนะจ๊ะ
รับหนูไว้เถอะค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณมากนะจ๊ะก็พี่ก็เอาสับปะรดกวนมาให้เออ จากลำปางเนี่ย แล้วทำงานที่ไหนจ๊ะ
หนูอยู่ลำปางอะค่ะ
อ่ะแล้วมาทำไมเนี่ย
ปกติแอดมินกวนไม่ได้ครับแต่ขณะนี้สับปะรดกวนเป็นที่เรียบร้อย
อ๋อมาลุ้นมาลุ้นผลเลือกตั้งระวังหล่นนะระวังหล่นนะ
พี่จะให้รางวัล อีกทีค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณนะครับแล้วไปไหนในเช้านี้
ก็ขณะนี้เราอยู่กันบริเวณรามคำแหงสี่สิบ
อยู่ไหนเอ้ามีรางวัลด้วยเหรอ
ครับก็เดี๋ยวเรามาดูการจราจร
รางวัลนะขอบคุณนะครับ
การบริเวณนี้สักนิดหนึ่งครับ
ขอบคุณนะครับ
จังหวัดลุ้นกันมากเลยค่ะ
โอ้สนุกมากดีครับ ขอบคุณครับ ไปจะเดินช่องเลย
ต้องเข้าข้างในไหมครับอาจารย์
เดินเดินช่องนี้
จะให้ฝากไป
ได้ครับ
รู้ฝากอ่ะ ใส่กระเป๋าแอบ
อาจารย์คิดว่าพื้นที่ตรงนี้มันกินออกมามากเกินไปเกินความจำเป็นใช่ไหมครับหรือว่า
คือไม่ใช่ไม่ใช่คือเขาคงสร้างตามนี้แหละเพราะว่าอย่างที่บอกเป็นตัวก่อสร้างสถานี
อ๋อครับ
มันก็ต้องมีการเขาเรียกเป็น open cut คือตัดลงไปเลย
ครับ
มันต้องค่อยๆทยอยสร้างทีละครึ่งแล้วก็เบี่ยงไปเพราะว่ามันเป็นเรื่องความข้อจำกัดของการจราจรด้วยไง
ครับ อ๋อ
นี่สถานีส้มเนี่ยมันอยู่บนถนน
ครับ
มันก็ทำให้เนี่ย ต้องค่อยๆตัดทีละครึ่ง แล้วตอนนี้เขา เห็นว่ามันมี คือเขาพยายามอย่างน้อยให้สองเลนไปกลับ
ครับ
ฝั่งนี้ฝั่งนู้นสองแล้วก็ reverse กลับมาอันหนึ่งก็เป็นสามขาขาเข้าเมืองนะ ขาเข้าออกก็เหลือหนึ่ง
อืม
ก็ยังค่อยๆทยอยไปได้
แต่ขาเข้ามานี่ดูน่าจะลำบากนิดนึงครับคุณผู้ชมครับก็ เลือกดูเส้นทางก่อนออกไปทำงานให้ดีครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพสวัสดียามเช้าครับสมาชิกทุกท่าน
คือตอนนี้เมืองมันขยายไปทางนี้เยอะจะเห็นหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยอยู่ทางด้านนี้แต่แล้วตรงนี้ก็มีทางออกหลายทางนะออกจะออกไปทางไอ้กรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ทางนู้น
ศรีนครินทร์ครับศรีนครินทร์แล้วก็ศรีน้องเก้าด้วยครับ
ใช่ไหม ศรีนครินทร์มันก็มีทางออกก็ต้อง มันมีเครือข่ายเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้พอดีก่อสร้างเส้นนี้ก็เลยทำให้รถติด หนักเหมือนกัน
เนี่ยครับที่ผมทำ reverse ขึ้นมาครับขาออก
อ๋อก็คือสาม
หมุนขาออกมาหนึ่งช่องครับดังนั้นรถจะไม่ผ่านรถที่ทั้งหมดเนี่ยที่ลงมาจะไม่ผ่านลำสาลี
ไม่ใช่แยกลำสาลี
ใช่ครับดังนั้นทำให้เรา
คือสะพานที่ข้ามแยกลำสาลีอยู่
ใช่ครับนี่สะพาน
นี่เดินถึงลำสาลีเลยไหมเนี่ย
เลยเลยออกไปครับไปทางวัดศรีบุญเรืองครับไปลงตรงวัดศรีบุญเรือง
อ๋อ ครับครับครับ อ๋อ
ครับ
โอเค แล้วปกติมันติดอย่างนี้ไหมหรือไง
อ่า
ตอนนี้ก็พอโฟลว์ได้ไหมเนี่ย
พอพอได้ครับก็จะมาติดตรงแนวก่อสร้างนิดหน่อยนะครับ
ครับ ครับ โอเค ก็ต้องเร่งแต่ผมว่าต้องดูผิวผิวทางคืนให้ดี เพราะว่าพอมันเกิดฝืดนิดนึงมันก็ติดยาวเลยเออ
ครับ
แต่ถ้าคือพื้นที่ได้ก็น่าจะไปดีอยู่นิดหน่อย
ใช่ครับครับถ้าตรงนี้ได้ก็จะไป
เอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่คือ อาจารย์ชัชชาติมากับท่านรองทั้งการจราจรแล้วก็ สน.ห้วยขวางครับแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากกรมโยธาด้วย นะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดรถไฟฟ้าเสร็จก็น่าจะมีทางเลือกในการเดินทางมาก
ก็
ใช่ได้ครับได้ครับ
ขึ้น
เรียกได้ว่าปัญหาจราจรต้องร่วมมือกันทุกฝ่ายครับเพื่อแก้ไขปัญหา
นี่ก็มีเรือของแสนแสบด้านหลังด้วยครับ
ไม่สามารถทำได้แค่ตำรวจอย่างเดียวนะครับ
อ๋อใช่มีวัดศรีบุญเรืองนะ
ครับหลายหลายสถานีหลายท่าครับ
เราต้องช่วยกัน ทุกสำนักเลยแล้วก็แบ่งปัน
ครับ
แล้วเขาขึ้นท่าอยู่ไหนทางนี้ได้ไหมเนี่ย
ข้อมูลและนี่คือความจริงที่เกิดขึ้นในการทำงานในวันนี้ครับ
ด้านนี้ก็มีด้านด้านวัดศรีบุญเรืองครับหนึ่งท่า
ก็มาร่วมมือ
อ๋อ
ครับแล้วก็ลำสาลีอีกท่าอีกด้านหนึ่ง
แล้วก็แบ่งปันข้อมูลกันแล้วก็ ร่วมกันแก้ไข
ด้านนี้ ท่าครับ
โอเค เอ้ยมันเดินไปไกลป่ะศรีบุญเรือง
ไกลครับถ้าศรีบุญเรืองแต่แยกลำสาลีก็ไม่เท่าไหร่
ไกลใช่ไหม อ๋ออ๋อ
ไอ้ลำสาลีที่ยี่สิบห้าพิจารณาเรามาดูกันอีกครั้งนะฮะ
โอเคจะเดินไปไหมเดินไปไหวไหมเนี่ย
สีส้ม เดินไหวลำสาลีเดินไหวลำสาลีก็เดิน
สักกี่กิโลกิโลได้ไหม
ลำสาลี
ตรงนี้
เรื่องกิโลกว่า
ก็บอกว่า
ไกลอยู่
ไม่ไกลครับไม่ไกลลำสลีแยกไฟแดงนะฮะแยกไฟแดง
อันนี้ไปทำรีก่อนแล้วกันปะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดินไปเรื่อยๆครับไปแยกลำสาลีครับที่เราเคยมากันเมื่อ ก่อนวันรับรองครับแล้วก็ได้ยินเสียงจากผู้รับเหมาว่าเขาจะคืนให้สักนิดนึงก่อนนะครับภายในสองอาทิตย์ และเดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันว่าเขาคืนแล้วหรือยังครับเสียงอะไรครับเนี่ย เสียงอะไรครับเนี่ย
แล้วฟุตบาททำใหม่ไหมตรงเนี้ย เราก็ไป
ใช่ครับคุณผู้ชมครับก็ได้รับทราบข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเมื่อเย็น
สวัสดีครับ
ตอนเย็นจะมีรถติดมากกว่าตอนเช้านะครับ
จ้าใจไหมแม่ เรียนที่ไหนจ๊ะ ไปรถเมล์ นะรอนานยังเนี่ย ไม่รถเมล์วิ่งน้อยลงเหรอ
ก็นี่คือบรรยากาศในเช้านี้ครับบริเวณรามคำแหง สี่สิบ ครับ เอาเรื่องครับคุณผู้ชมครับ และนี่คือป้ายรถเมล์แบบ ดี ไอ วาย ครับคุณผู้ชมครับ ก็เรียกว่าพี่ตื่นก็ตื่นตามมาทันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับในขณะนี้
ที่ไหนนะ ไกลไหม นี่เรามานานยังรถเมล์
รามคำแหง แปดสิบห้า สแลช หนึ่ง ครับ ขณะนี้เดี๋ยวเราตรงไปเรื่อยๆไปแยกลำสาลีกันครับ
สวัสดีจ้า เหนื่อยไหมเนี่ยฮะ ขาดแค่ไหน ต้องดูก่อน ขาดไม่ได้
ก็ระหว่างทางก็มีแวะทักทาย ประชาชนหรือทีมรักษาต่างๆนะครับ
ลองรถ ต้องก่อนเลย
อันนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่ครับอาจารย์
อะไรนะ เดี๋ยววันนี้คงต้องเดี๋ยวต้องทำฟุตบาทใหม่นะสวัสดีครับไปไหนกันจ๊ะเนี่ย
รอรถไปทำงานค่ะ
รถอะไรนะ
รถตู้บริษัท
หมอมารับเหรอก็ดีนะไม่แต่อะไรเนี่ย
พลังงานแห่งหนึ่ง
อ๋อดีเลยมีรถรับส่งด้วย
ค่ะ
แล้วคนเต็มเลยไหม
แล้วแต่บาง
เป็นรถตู้หรือเป็นรถเมล์
เป็นรถตู้ค่ะบางสายรถทัวร์
โอเค ยินดีครับบ้านอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่ค่ะอยู่แถวบางกะปิ
แล้วมาที่ตรงนี้นั่งมอเตอร์ไซค์มาก่อน
นั่งรถเมล์ค่ะ
อ๋อโอเคครับยินดีครับยินดีครับไปรถบริษัทก็ไม่ต้องกลัวสาย สายไม่ว่า
แต่แต่ว่า
อ้าวทำไมอ่ะก็รถบริษัทเขารับผิดชอบดิ โอเคนะครับสวัสดีครับ สวัสดีแม่ขายอะไรเนี่ย
ใช่ค่ะ
ของรถไฟบาร์โอ้สาธุครับ
อันนี้ท่ออะไรครับอาจารย์ครับ
อันนี้น่าจะ
ท่อประปาหรือเปล่าครับ
ใจบาปนะ
น้ำเออระบายน้ำ
สาธุนะ
อืม ระวังรถนะครับ ก็
ท่อ ทำท่อใหม่เนี่ย เห็นก็มันขุดฝังอะไรสักอย่างเนี่ย ให้ท่อล้อสายเนี่ย แต่พวกนี้ทำใหม่หมดมั้งใช่ไหม
ทำใหม่ครับทำใหม่
นี่สัญญาของใคร
สายครับ เอ็ม โอ ยู เขาเขาคืนให้เราใหม่หมดเลย
อ๋ออ๋อ
แล้วก็รูปแบบก็เป็นรูปแบบใหม่ด้วยนะฮะ
รูปแบบแบบเออใส่เลย
ทางเท้าใหม่การใส่เหล็กพื้นอะไรหมดของ
ต้องรื้อหมดนะ
เรื่องใหม่หมดครับ
มีโอกาสได้ทางเท้าดียาวเลยฮะนะ
แล้วนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นป้ายสายไฟชั่วคราวมั้งแต่ผมไม่ได้ใช้ล่ะ เพราะมันไม่มีสายไฟแล้ว
แต่ว่าก็ต้องเอาออกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็เตรียมวางพื้นใหม่นะครับ
ทางเท้าใหม่ต้องดูด้วย
เราว่า
เกี่ยวกับแค่ต้นไม้นะ
เราย้ายเราไม่เอา
เอาละครับเดี๋ยวเดินทางไกลเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตเติม stabilizer สักนิดหนึ่งเดี๋ยวคนดูจะปวดหัวนะครับ สักครู่เดียวครับเดี๋ยวเติม ตัวกันสั่นเข้าไป แต่แน่นอนครับชัชชาติแวะทักทุกคนครับ ดีครับไม่เดินบิณฑบาตไปด้วย ขออนุญาตใส่ stabilizer สักครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมครับ โอเคสักครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมครับ
ทางเท้าก็ต้องดูปรับปรุงใหม่แล้วนะ เราจะทำเสร็จ
ใช่ โอเคนิ่งเรียบร้อยครับคุณผู้ชมเดินทางไกลใส่กันสั่นสักหน่อยเดี๋ยวจะได้ไม่มึนครับ
อันนี้ต้องทำใหม่หมดทางเท้าแล้วหลังจากที่เสร็จโครงการ
อีกไม่นานครับคุณผู้ชมรออีกสักนิดหนึ่งคุณผู้ชมจะได้ทางเท้าที่สวยงาม แล้วก็สะดวกขึ้นครับ
เอ้ยจุดนี้มันข้ามแยกลำสาลีฮะ
ครับข้ามแยกลำสาลีครับนี่คือคือสะพานปกติครับ
อ๋อ โอเคอันนั้นคือสถานีเวิร์กข้างบน
ครับ ใช่ครับตรงนี้จะมาเจอแนวก่อสร้างที่เห็นติดนะครับจะเป็นแนวก่อสร้างตรงหน้าซอยห้าสิบนะครับก็เลยมีปัญหาทำให้รถชะลอตัว
อ๋อ แต่ก็ยังได้สองเลนอยู่แต่ว่าฝืดลง
ใช่ครับ
แล้วแต่เขาจะมีการก่อสร้าง
นี่ครับ ใช่ครับพอลงมาปุ๊บจะเจอการก่อสร้างทันที
โอ้คุณผู้ชมครับทางเดินก็ แคบนิดนึงครับแล้วก็มี บันได มีตัวบ้านที่สูงกว่า ฟุตบาทครับ
สวัสดีครับไปไหนเนี่ย โอเค รถเลี้ยวให้รถเลี้ยวก่อน สวัสดีครับยายทำอะไรเนี่ย โอ้สาธุครับ โอ้มีคนใส่บาตรเยอะนะ
ก็ ยามเช้าครับมีใครไปใส่บาตรกันแล้วบ้างครับอย่าลืมหาอะไรรับประทานส่วนตัวกันด้วยนะครับ ด้วยความรักและเป็นห่วง เสาเมื่อสักครู่นี้ก็ใหญ่เอาเรื่องเลยนะครับ
อ๋อมันอยู่บนทางเท้านะ
เรียกได้ว่า เดินหัวแตกได้เลยครับคุณผู้ชมครับ
พวกเราเป็นไงบ้างครับ มีปัญหาจุดไหนการจราจรแจ้งมานะครับ
เริ่มตื่นกันแล้วครับ
อ๋อโอเค เราเจ็ดโมงแล้วนี่นะ
ได้ครับ ก็คุณผู้ชมครับการจราจรขา
ขาออกไม่มีเลย
ขาออกไม่มีเลยแต่ขาเข้าแน่นเอียดครับ
เพราะว่า ใช่มันก็ตามทิศทางอ่ะ จากบ้านไปที่ทำงาน
แถวนี้เดินลำบากมากๆเลยใช่ครับแอดมินก็เดินรู้สึกว่าก็ลำบากสักนิดหน่อยครับ สวัสดียามเช้าครับคุณผู้ชมครับขณะนี้เรากำลังเดินไปที่แยกลำสาลีกันครับ อยู่ใกล้ๆเดอะมอลล์บางกะปิ adventure ไม่เบาครับ แดดอุ่นๆยามเช้าครับ ดื่มครับ
นี่เป็นจุดที่มาจากหลายสายใช่ไหมมาจากสุขาภิบาลสามมาจากศรีนครินทร์เข้าลาดพร้าวมีจากเสรีไทยฝั่งนู้นก็เป็นจุดที่มี จุดศูนย์กลางการจราจรฮะ แต่ตัวนี้ไม่ได้เป็นไม่ได้ตัวกำเนิดจราจรเป็นแค่จุดผ่าน
ครับ
เหมือนเป็น junction เป็นทางทางแยก
เป็นทางแยกก็
ใช่แต่พอทางแยกมาเกิดเออ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
โอ้
มีน้ำสาดลงมาครับ
แล้วมีน้ำขังอยู่ข้างบน
เรียกได้ว่าชุ่มแฉะกันเลยทีเดียวเชียวครับ
อ่านี่พาตำรวจพานักเรียนข้ามนะดีนะน่ารัก มีน้ำสาดด้วยตรงนี้นะ
ก็เมื่อคืนฝนตกหนักนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วรอจะมีน้ำขังข้างบนนะ ที่น้ำสาดลงมา
น้ำขังจากข้างบนครับพอรถขับมาก็น้ำสาดลงมาถึง
ถึงแล้วไหนเนี่ย
ถึงคนที่เดินบนฟุตบาทครับคุณผู้ชมครับ
มาด้าเหรอครับโอเคสวัสดีจ้า ทำงานที่ไหนจ้า แล้วไปไงอ่ะนั่งเรือ
ถ่ายให้ไหมครับ
อ๋อดีพวกพี่น้องขึ้นเรือไปทำงาน
อ่า
สะดวกไหมนะ
รถคนเยอะ
คนเยอะตอนนี้ใช่ไหมเขาขึ้นค่าเรือบาทหนึ่งนะ
เรียบร้อยครับ
รู้ใช่ไหม
ยังไม่
จะไม่ขึ้นเดี๋ยวจะขึ้นบาทหนึ่งอยู่เขาบอก น้ำมันมันแพงขึ้นไหม
อาจารย์ครับคุณผู้ชมแจ้งเข้ามาว่าเดินว่ายากแล้วกวาดทำความสะอาดยากกว่าครับ
ใช่ใช่ใช่เพราะมันมีปุ่มกระเป๋าเยอะนะฝุ่นเปิด โอเคนี่อยู่ที่แยกลำสาลีแล้วนะ
เอาละครับแยกลำสาลีครับที่ เรามาก่อนวันที่จะได้การรับรองนะครับ
เดินตรงไหนเนี่ย สวัสดีครับโอ้ทางเดินก็ คือตรงนี้ลำบากนะผมว่าขนาดนี้วีลแชร์อะไรมายากเลยเพราะช่วงก่อสร้างเลยนะ
เรียกได้ว่าหมดหวังกันเลยทีเดียวเชียวครับกับวีลแชร์ แล้วก็ทางเข้าก็จริงๆก็ ถ้ามองในมุมศิลปะก็ดูเท่ดีนะครับแต่ว่ามองในมุมความปลอดภัยก็ไว้ก่อนเลยครับ
แต่ก็เหมือนกับชั่วคราวอ่ะตรงนี้เป็นสถานีใหญ่นะ
ใช่ครับ
แล้วมีสองสองสายรถรถไฟมาตัดกันตรงนี้ก็คือสายสีส้มกับสายสีเหลืองนะฮะ สีเหลืองก็ไปศรีนครินทร์ไปลาดพร้าว ไปแยกศาลายา เลี้ยวไปรัชโยธินนะ สีน้ำเงินสีแดงสีส้มก็คือ ใต้ดินผ่านรามคำแหงไปเข้าพระรามเก้าไปเข้าศูนย์วัฒนธรรม นั่นคือใต้ดินสีส้มฝั่งตะวันออก ฝั่งตะวันตกคือจากศูนย์วัฒนธรรมทะลุไปถึงแถวหลานหลวงเข้าไปในเมืองเลย นะครับแต่อันนั้นยังไม่ได้ประมูลนะเข้าใจว่าอย่างนั้นเอ๊ะไม่แน่จะประมูลแล้วเดี๋ยวดูอีกทีจำไม่ได้เลย
เอาละครับก็เดี๋ยวบางข้อมูลก็ต้องรอการตรวจสอบอีกสักหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ
อาที่ทางเดินนะ สวัสดีครับ
เอาละครับ อาจารย์ครับเมื่อครั้งก่อนเขาบอกเขาจะคืนพื้นที่ให้สักนิดหน่อย
สวัสดีครับพี่ อยู่ไหนเนี่ยคนนี้
ผมหัวหน้าฝ่ายรักษาความสะอาดที่นี่ครับ
อ๋อครับเป็นไงบ้าง
ก็โอเคแต่ว่า มันมีปัญหาบ้างเวลาปิดถนน
อ๋อ
การจราจรก็เก็บขยะก็มีปัญหาแต่ว่าแก้ได้แก้ได้ของทัพมดเราช่วยละลากออกมา
เก็บขยะยาก โอเคครับ อ๋อต้องอ๋อต้องทำรถพยาลาก
ครับเป็น
รถเข้าไม่ได้
เป็นบางครั้งครับ
อ๋อโอเค สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่ไหนเนี่ยเรียนไทยเป็นไงบ้าง ที่ท่าคือพื้นที่ได้ แจงไหม ครับ ก็เริ่มแบบไม่ได้ ก็พอสมควรครับช่วงฝนตกครับแล้วก็ไม่ น้ำท่วมไหม
ไม่ครับ
ระบายน้ำไม่มีปัญหานะ
ตอนนี้มีปัญหาครับ
เอาละครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
เออทางบ้านลายให้ดูดีขึ้นนะ ไปโรงเรียนไหนเนี่ย
ถ่ายรูปให้ไหมจ๊ะ
ไปโรงเรียนอะไรจ้าปอปอ ชื่ออะไร
ก็ค่ะว่า
ไปยังไงไปรถเมล์เหรอ
ค่ะ
รอรอนานยังเนี่ย
นานแล้วค่ะ
รถเมล์น้อยลงเหรอ
น่าจะใช่
ปกติ
พี่ถ่ายหน่อยได้ไหม
ขึ้นกี่โมง
ถ่ายได้ไหม
ก็คือประมาณปกติตอนนี้ก็ขึ้นแล้วค่ะ
นี่ก็รอกี่นาทีละ
น่าจะยี่สิบนาทีได้
ยี่สิบนาทีละโอ้เหมือนกันเหรือพี่น้องกันเลยนะ
เพื่อนกัน
ที่ชั้นลาย
มสองค่ะ
ต้องพูดนะไกลไหมโรงเรียนไกลไหม
ก็ไม่ค่อยไกลมาก
เดินไม่ไหว
ค่ะ
ทางรถเมล์บ้านอยู่ไหนจ๊ะ
ค่ะ
บ้านอยู่ไหนครับ
บ้านอยู่ราม
อ๋อแล้วออกมาจากบ้านยังไงเนี่ย
ก็ เดินมา
เดินมาโอเครอมันไม่มารถเมล์ รถเมล์ไม่เสียตังค์ใช่ไหมเสียตังค์ไหม
เสีย
เสีย มีบัตรหรือไง
ก็ถ้าเป็นสายเจ็ดหนึ่งก็จะประมาณสิบบาท
อ๋อ เด็กเด็กเขาเสียขึ้นมาขาป่ะ มาอย่างเนี่ยคันนี้มันไม่ใช่ นี่ไปรถเมล์ป่ะเนี่ย เหรอ
ฮะไปแล้วไม่อยู่ทางแยกเลยเหรอครับ
เออนี่ไงขอรถเมล์เต็มเลย
โอ้โห
โอเคงั้นเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ
ถ่ายได้ไหมคะ
ถ่ายด้วยกันนะจ๊ะมา
อ่าถ่ายให้ไหมจ๊ะ อ่ามือถือใครก็ได้
โอเคขยันเรียนนะเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะสวัสดีจ้า ถ่ายไหมมา
โอเคครับคุณผู้ชมครับก็
ครับหนึ่งสอง
แยกลำสาลีหรือแยกที่ขนานนามว่าแยกลำสาหัสนะครับคุณผู้ชมครับ
โอเค อยู่ไหนเนี่ยมาใครมาแม่เนี่ย
สาหัสจริงหรือไม่สามารถบอกกันเข้ามาได้ครับ และ ลำสาหัส
ขอบคุณนะครับ
โอ้โหเรียกได้ว่ามีคนส่งข้อมูลมาให้ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจประมาณหนึ่งเลยครับ
ท่านรองอยู่ไหนฮะ อ๋อ จุดจุดนี้เป็นไงไหมครับท่านรอง
ครับตรงตรงนี้ก็อย่างที่ท่านผู้ว่าเห็นนะครับ ก็จะเป็นแนวก่อสร้างนะครับตรงนี้คือแยกลำสาลีที่ที่บอกว่าติดนักติดไหนจริงๆนะเราเป็นแค่ตัวจ่ายรถแค่นั้นเอง
เออ ครับ อ่าเป็นตัวผ่านนะ
ถ้าทางด้านลาดพร้าวไปได้ศรีนครินทร์ไปได้นะครับรามคำแหงด้านนี้ไปได้อ่าอ่าทางจราจรเราก็จะหมุนไปไปตามวงรอบ
ครับครับ
ครับก็เฉลี่ยแต่ละด้าน
ตรงไหนโหดสุดเนี่ยเส้นลาดพร้าวโหดหรือว่าไปทางศรีนครินทร์
ทางด้านทางด้านถ้าถ้าด้านนี้ใช่ครับ
ติดใช่ไหม ล้นเลย
ครับ ก็จะเข้าในครับ
ถ้าฝนตกก็ยิ่ง
ครับ
ตรงนี้ก็ทำสะพานอยู่ไว้นะเสรีไทยนะไอ้
ครับ
เส้นอันนี้สุขาภิบาลหนึ่งนะ
ไปไป
ที่ทำสะพานลอย
ครับก็ก็ด้านนี้ก็จะออกไปทางเสรีไทยนวมินทร์นะครับ
ครับ อ่า
นะครับ
จุดนี้ก็ตัวกระจายกระจายรถหลายด้านเลย
ครับผม
โอเค
มาจากหลายถนนด้วยครับ
ปัญหาคือเรื่องการก่อสร้างส่วนหนึ่ง
ใช่ครับครับ
โอเคก็ต้องเร่งรัดหน่อยนะครับผอดูคือพื้นที่ให้เร็ว
ครับ
นะแล้วก็ทางฟุตบาททางเท้าอ่ะมันโอ้โหสภาพเริ่มปรับปรุงยังนี่
เอ่อตอนนี้เป็นของเดิมอยู่ครับ แต่แต่แต่ก็มีส่วนหนึ่งที่เราซ่อมแซมไปเรื่อยๆครับ
โอเคต้องซ่อมแซมด้วยนะครับเพราะคนอย่างไรคนต้องเดิน
ครับครับ ครับ
ทางม้าลายเงี้ยต้องให้แต่ดีขึ้นนะมาฉีดน้ำมั้งรู้สึก
อ่าครับ เราเรา
มันชัดเจนขึ้น
เราทาสีบ่อยๆครับ
โอเคครับทำติดไฟให้ดีว่าคนต้องข้ามตรงนี้ใช้แล้วข้ามยากตรงนี้ อืม ดูทางข้ามให้คนให้พี่น้องเขาด้วย
ครับ
โอเคไหมผมว่า
เหมือนเขาพร้อมพร้อมจะคืนแล้วหรือเปล่าครับเห็น
มีอะไรไหมท่านรอง ยี่ห้าพฤศจิกายนใช่ไหม
มี พื้นที่ว่างเปล่าด้านใน
แต่ความจริงๆไม่ใช่
ถ่ายให้ไหมจ๊ะ
อ๋อขอบคุณครับ
อยากถ่ายรูปหนูรู้หนู
เอาอยู่ไหนเนี่ย
รู้มาจากรามคำแหงสิบสองค่ะ
อ้าวเหรอจ๊ะจะไปไหนวันนี้
หนูก็เลยต้องไปส่งลูกค่ะ
อ่าโอเคครับ
พร้อมครับอ้าวเซลฟี่พร้อมครับ สามสองหนึ่ง เรียบร้อยครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับแล้วส่งส่งลูกยัง
เต้นมาก ยังเลยหนูรีบขับรถมาเลย
ลูกอยู่ไหนยัง เอารีบไปเดี๋ยวจะส่งลูกไม่ทัน
หนูหนูอยากจะ บอกว่าหนูพอดีหนูอยู่รามคำแหงหกสิบสองอะค่ะ
อ๋อครับ
หนูไม่แน่ใจว่าจะมีทางแบบจักรยานให้ให้แบบ
จะไปไหนจากอ่าผมสอง
จะอ่าจากรามคำแหงหกสิบสองอะค่ะจะไป
หกสองนี่ไม่ไม่ขี่ไม่ได้ใช่ไหม
โรงเรียนพร้อมมิตรโรงเรียนพร้อมมิตรค่ะโรงเรียนพร้อมมิตรก็จะอยู่ใกล้น้องกา
อ๋อครับ อ๋ออ๋อ อ่า
แต่ว่าขับจักรยานไปอะ
ตรง wedding พี่
มันไม่มีทาง
เอาก็จะขี่จักรยานเหรอ
wedding wedding เนี่ยป้ายดำ
เดินกลับไปอีกเหรอ
ป้ายดำเนี่ยป้ายดำ
อ๋อได้ได้โอเคโอเค ขี่บนฟุตบาทได้ไหม
ที่มันผ่านได้แต่เวลาข้าม
อันตรายต้องข้ามทางแยกอ่ะ ได้ครับเดี๋ยวลองดูให้รามคำแหงหกสองนะโอเค ขอบคุณนะครับปลอดภัยนะครับปลอดภัยนะ
เอาละครับแยกลำสาลีแยกลำสาหัสอีก
ครับ โอเคเอามา
วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ครับและเดี๋ยวเรามาพบกันครับ
สัมภาษณ์ไหม โอเคเดี๋ยวจะได้แยกกันขอบคุณนะครับ
ก็ดูแล้วก็เขาน่าจะใกล้ที่จะคืนให้ทีละเล็กทีละน้อยนะครับเพื่อทยอยเปิด เปิดการจราจรครับ
ท่านรองผบมาด้วยท่านรองน่าจะพูดไม่ต้อง ยืดเวลา อ๋อถ้าเกิดไม่มีพรกรนี่ไม่ห้ามปรับเลยเหรอ
ห้ามปรับ
อาจจะเขาขยายได้เรื่อยเลยอย่างนี้
ก็ คิดว่าน่าจะออกมาเร็วๆนี้การยกเลิกพรกครับ
เอาละครับคุณผู้ชมก็สวัสดียามเช้าครับและเดี๋ยวก็
ไม่พวกพรกนี่ห้ามปรับ แต่ขยายเวลาใช่ไหม
เดี๋ยวจะเป็นพื้นที่ของสื่อมวลชนนะครับที่จะสัมภาษณ์อาจารย์ชัชชาติ สิทธิพันธุ์ และบรรยากาศเช้านี้ก็เป็นไปด้วยประการนี้หากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใด
มันหมด
ขออภัยมาณที่นี้ครับและเดี๋ยวเราจะจากลากัน
พรกก็ไม่โดน ให้ให้พวกพรกได้ขยาย
ด้วยบทสัมภาษณ์ของอาจารย์ชัชชาติ นะครับแล้วตอนนี้ก็เป็นการยืน mark shot ให้กับอาจารย์ชัชชาติเตรียมสัมภาษณ์กับสื่อครับเรียกได้ว่าวันนี้ข้อมูลก็สนุกสนานครบถ้วนและได้ความรู้กันไปครับ อาจารย์ครับตรงนี้ครับ
อาจารย์ค่ะพอแล้วค่ะพอแล้ว
นี่แหละครับ นี่ครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับและเดี๋ยวเราพบกันใหม่ครับในช่วงบ่ายบ่ายๆนะครับ ก็คุณผู้ชมหากมีข้อสงสัยหรือต้องการความรู้ หรือ รายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับแล้วเดี๋ยวแอดมินจะอ่านแล้วก็คอยบอกอาจารย์ชัชชาติ นะครับผมและเดี๋ยววันนี้ครับเราไปพบกันช่วงบ่ายครับ งั้นเดี๋ยวเรามาฟังอาจารย์ชัชชาติสัมภาษณ์กันอีกสักรอบหนึ่งก็ได้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเหงา
คือวันนี้เรามาดูการจราจรเส้นรามคำแหงครับซึ่งก็มีการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มอยู่ก็มีการติดขัดเยอะโดยเฉพาะไอ้ตัวทางระดับรามคำแหงซึ่งปิดมาแล้วสี่ปีครึ่งนะทำให้คนต้องลงมาลงมาขับพื้นราบตลอดก็เสียการจราจรข้างบนไปสองเลน วันนี้ก็ได้เร่งรัดให้ท่านรองวิษณุเร่งรัด การก่อสร้างก็วันที่วันนี้คือได้เปิดแล้วเมื่อตีห้าครึ่งก็ขึ้นจากบริเวณใกล้ๆเลยแยกลาดสาลีไปหน่อยแล้วก็สามารถขึ้นทางระดับรามคำแหงวิ่งเข้าเมืองได้แล้วก็ไปลงตรงก่อนถึงพระรามเก้าได้เลยก็คิดว่าจะช่วย แบ่งเบาภาระการจราจรได้นะโดยเรามี reverse lane ด้วยก็คือสามารถออกได้สามเลนตอนเช้า ตอนเย็นเก้าโมงครึ่ง
เอาละครับคุณผู้ชมครับก็เป็นข้อมูลที่พูดไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับในช่วงบ่ายครับขณะนี้เดี๋ยวขออนุญาตขอตัวพักสักครู่เดียวครับ อย่าลืมครับมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาครับและเราจะร่วมมือกันแก้ไขร่วมหาคำตอบไปด้วยกันจากทุกสำนักครับวันนี้ขอตัวลาเดี๋ยวเจอกันช่วงบ่ายครับสวัสดีครับ